เสียงบรรยาย น้ำเสียงอบอุ่นสไตล์ Ride Passion บนเส้นทางที่ทอดยาวจากเหนือจรดใต้ของประเทศไทย การเดินทางด้วยรถโดยสารไม่ใช่เพียงวิธีไปถึงจุดหมาย แต่เป็นช่วงเวลาแห่งความทรงจำการพักผ่อนและความรู้สึกปลอดภัยที่ทุกคนมองหา และในปี สองพันยี่สิบหก ศรีมงคลทรานสปอร์ตบริษัทขนส่งชื่อดังของไทยได้ยกระดับมาตรฐานการเดินทางขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการเปิดตัวรถโดยสารด่วนรุ่นใหม่ล่าสุด ศรีมงคลทรานสปอร์ตเอ็กซ์เพรสบัส สองพันยี่สิบหก รถบัสสุดหรูที่ไม่เพียงเป็นพาหนะ แต่เป็นประสบการณ์แห่งความสบายเหนือระดับ เมื่อคุณได้เห็นรูปลักษณ์ภายนอกของรถบัสรุ่นนี้ สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความหรูหราแบบทันสมัย ตัวรถได้รับการออกแบบด้วยแนวคิด Modern Elegant with Aerodynamic Design เส้นสายภายนอกโค้งมนตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความประหยัดน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix Design พร้อม Daytime Running Light ลวดลายปีกเหยี่ยวสื่อถึงพลังและความมั่นคงของแบรนด์ศรีมงคล โลโก้สีมงคลสีทองถูกติดตั้งอยู่ด้านหน้ากลางกระจังอย่างสง่างาม สื่อถึงความภูมิใจของบริษัทขนส่งที่เติบโตมาพร้อมผู้โดยสารคนไทย โครงสร้างตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าผสมอลูมิเนียมเกรดพิเศษ ให้ความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา ช่วยให้การขับขี่มั่นคงแม้บนเส้นทางภูเขาหรือถนนต่างระดับ ด้านท้ายของรถดีไซน์ใหม่หมดจดไฟท้าย แอล อี ดี strip ยาวตลอดแนวเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืนขณะที่กระจกบานใหญ่แบบพาโนรามาวิชั่นช่วยให้ผู้โดยสารมองเห็นวิวทิวทัศน์ภายนอกได้อย่างเต็มตา ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาภูเขาหรือเส้นขอบฟ้าที่ไกลสุดสายตา เปิดประตูเข้าสู่ภายในรถบัสคุณจะพบกับบรรยากาศที่ให้ความรู้สึกเหมือนห้องโดยสารของเครื่องบินชั้นธุรกิจ ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างพิถีพิถัน เบาะโดยสารใช้หนังแท้นำเข้าจากอิตาลี มีฟังก์ชันนวดไฟฟ้าในตัวปรับเอนได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาพร้อมที่วางขาแบบอัตโนมัติแถมยังมีระบบปรับอุณหภูมิแยกเฉพาะที่นั่ง เพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนเลือกความเย็นในแบบที่ชอบได้อย่างอิสระ แต่สิ่งที่ศรีมงคลภาคภูมิใจที่สุด คือเทคโนโลยี Smart Comfort System ที่เชื่อมต่อกับระบบกลางของรถบัส ผู้โดยสารสามารถควบคุมแสงไฟปรับเบาะหรือเรียกพนักงานผ่านหน้าจอส่วนตัวขนาด สิบสอง นิ้วที่ฝังไว้กับเบาะด้านหน้าหน้าจอนี้ยังสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ดูหนังฟังเพลง หรือแม้แต่สตรีมซีรีส์ผ่านแอปพลิเคชันยอดนิยมได้ทันที นอกจากความสะดวกสบายแล้วเรื่องของความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ศรีมงคลให้ความสำคัญ รถบัสรุ่นใหม่นี้ติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Intelligent Drive Assist ที่จะคอยตรวจจับระยะห่างจากรถคันหน้า และปรับความเร็วให้อัตโนมัติรวมถึงระบบ Lane Keeping Assist ที่ช่วยให้รถอยู่ในเลนอย่างแม่นยำในทุกสภาพถนน หัวใจสำคัญขององค์การขับขี่อยู่ที่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ แปด สูบขนาด สิบจุดแปด ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยสี่สิบ แรงม้า และแรงบิดมากกว่า สองพันห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดแบบ Electronic Control ที่ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวลทุกจังหวะ ทำให้รถบัสคันใหญ่เคลื่อนตัวได้อย่างสง่างามไม่ต่างจากรถ เอส ยู วี หรู ระบบกันสะเทือนของศรีมงคล สองพันยี่สิบหก ใช้เทคโนโลยี Smart Air Suspension ที่จะปรับระดับความสูงของตัวรถอัตโนมัติตามสภาพถนน เช่นเมื่อเข้าสู่พื้นที่ขรุขระระบบจะเพิ่มแรงดันลมเพื่อให้รถสูงขึ้นและลดแรงกระแทก ขณะที่บนทางเรียบระบบจะปรับให้ตัวรถต่ำลงเพื่อความมั่นคงและประหยัดเชื้อเพลิง การเดินทางจึงรู้สึกนุ่มนวลราวกับลอยอยู่เหนือพื้นถนน ภายในห้องโดยสารยังติดตั้งระบบ Active Noise Control ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์แอร์และลมภายนอกออกไป ทำให้บรรยากาศภายในเงียบสงบเหมาะสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการพักผ่อนระหว่างทาง หรือแม้แต่ทำงานผ่านแล็ปท็อปได้อย่างมีสมาธิ ศรีมงคลทรานสปอร์ตยังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมอย่างลึกซึ้ง เครื่องยนต์ของรุ่นใหม่นี้ผ่านมาตรฐานมลพิษยูโร หก พลัส ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เข้มงวดที่สุดในยุโรป ระบบ เอส ซี อาร์ Catalyst จะช่วยกรองไอเสียและลดการปล่อยควันดำได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีระบบ Stop and Go ที่จะดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อรถหยุดนิ่งเกิน สาม นาทีช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันและลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ บรรยากาศในรถบัสรุ่นนี้อบอวลด้วยแสงไฟอุ่นนวลจาก แอล อี ดี Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามช่วงเวลา สีทองอบอุ่นในตอนเช้าสีฟ้านุ่มในช่วงกลางวัน และสีม่วงอ่อนในยามค่ำคืนทุกช่วงเวลาของการเดินทางจึงเต็มไปด้วยอารมณ์แห่งความผ่อนคลาย